เห็นเด็กที่อยู่ในวดัดทําไมเด็กเยอะจังก็เลยสอบถามพระอาจารย์แล้วก็พระภิกษุที่อยู่ในวดัดบอกว่าเด็กเหล่านั้นคือเด็กกาําพร้าเด็กกำพร้าที่ท่านอุปการะแรงบันดาลใจจากความทุกข์ยากลําบากในอดีตที่เราพบเจอด้วยตัวเราเองเมื่อเราได้พบเจอสิ่งเหล่านั้นแล้วเรามีโอกาสที่จะช่วยเหลือเพื่อนร่วมโลกก็จึงใช้โอกาส ในการอุปสมบทพรองสมณเพศได้ช่วยเหลือพี่น้องคนที่ทุกข์ยากลำบากเช่นเราในอดีตหลักคิดก็คือการช่วยกันเติมเต็มส่วนที่ขาดให้กับสังคมคืออะไรที่ขาดเหลือต้องการและก็มีความยากลำบากแล้วก็จะไปช่วยเหลือในในจุดนั้นก่อนคนที่มารู้จักพระอ,อาจารย์ก็จะศรัทธ,ธาศรัทธ,ธาแล้วก็จะรักในตัวพระอ,อาจารย์คือไม่ได้เสียเสง อาจารย์ก็จะมีเพื่อนต่างสำนักนะพระอาจารย์จะเป็นเจ้าอาวาสที่นี่แต่มีเพื่อนเป็นเจ้าอาวาสที่วัดคาทอลิกวัดพมันดานะมีอะไรก็พระอาจารย์จะประสานให้ผมไปเชิญคุณพ่อบาทหลวงที่วัดคาทอลิกมาสิ่งที่พระอาจารย์ได้เริ่มขึ้นหรือว่าได้ทํามาอย่างต่อเนื่องเนี่ยคือการช่วยพัฒนาคนดึงคนที่ยากไร้หรือว่าดึงคนที่ลําบากขัดสนน ให้ไปสู่ในระดับของการพัฒนาที่ทําให้ชีวิตของเขาเปลี่ยนแปลงที่นี่ก็จะมีหลายๆเรื่องโดยเฉพาะในเรื่องหนัหนกๆนัคือหนึ่งความอยากจนแล้วก็พูดอโออกาสปัญหาของเด็กๆที่ชุมชนบนพื้นที่สูงนะคะก็จะเป็นปัญหาเรื่องของเด็กที่เขาขาดาความรู้แล้วก็ขาดทุนทรัพย์ในการศึกษาเล่าเรียนเด็กดอยหลายๆคน ที่นี่นะครับอาตมาตั้งบ้านใบบุญเป็นบ้านที่รับอุปการะเด็กกำพร้าและเด็กโอกาสหนึ่งคือเด็กกำพร้าหลายคนไม่มีพ่อแม่หลายคนมีพ่อแต่ไม่มีแม่พ่อเสียแม่เสียแตกต่างกันไปเป้าหมายที่สอคือเด็กได้โอกาสเด็กเหล่านั้นถ้าอยู่ที่บ้านพ่อแม่ก็ไม่มีทุนทรัพย์ในการส่งเล่าเรียนหนังสือในการอุปการะดูแลให้โรกสามารถที่จะ เรียนหนังสือได้ด้วยอยู่บนดอยสูงเราจึงรับเด็กเหล่านี้มาอุปการะดูแลนะครับในส่วนต่างๆตั้งแต่ทุกสิ่งอย่างปัจจัยสี่เป็นอาหารเป็นเครื่องนุ่งหม่มเป็นยารักษาโรคและก็เป็นที่อยู่อาศัยนะซึ่งเราดูแลเด็กในทุกๆอย่างของชีวิตเขานะจนเขาเรียนจบมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นท่าน สร้างคนสร้างงานให้เด็กได้เล่เาเรียนการศึกษาเลี้ยงดูสร้างให้ให้เขาใช้ชีวิตแบบว่าอยู่วัดเนี่ยทำยังไงหนึ่งต้องปลูกผักต้องทํางานวัดต้องอะไรนะเออเหมือนเหมือนต้องช่วยงานวัดต้องอะไรนะแล้วก็มีหน้าที่ไปเรียนเมื่อสร้างคนสร้างงานเสร็จแล้วท่านสร้างชุมชนเราก็ได้ทํางานง่ายขึ้นเพราะว่าเป็นภาคีเครือข่ายที่ดีต่อกันท่านเองก็รู้ถึงอ,อุปสรรคหรือปัญหากับเด็กๆที่ชุมชนบนพื้นที่สูงเนี่ยดี ซึ่งท่านเองก็สามารถที่จะตอบโจทย์เราได้มากแล้วก็ช่วยเราได้มากในด้านนี้แล้วเราเองเนี่ยไม่ว่าจะทํากิจกรรมอะไรอยู่ตรงไหนท่านสามารถไปซัพพอร์ตช่วยได้หมดเลยค่ะเพราะท่านเป็นพระนักพัฒนาที่ช่วยเหลือชุมชนในธุรกันดารบนพื้นที่สูงอยู่แล้วตอนแรกพระอาจารย์ขึ้นไปบริจาคของบนดอยครับแล้วก็เจอพวกผมเลยไม่มีโอกาสได้เรียนครับพระอาจารย์เลยเอามาอุปการะมาเรียนในเมืองครับจู่บนดอยคือไม่เคย มาอยู่ในเมืองแบบนี้อยากมาแล้วก็อยากเรียนตอนเช้าตตึกขึ้นมานกวาดครับกวาดเสร็จแล้วกินข้าวอะไรพวกนี้ครับไปโรงเรียนพระอาจารย์จะแจกเงินแล้วก็ขนมแล้วก็นมครับพระอาจารย์เปิตัวเบไดท้ทุกเรื่องเลยครับเด็กๆเ,เองเขาก็ทุกคนที่มาเขาประทับใจหมดคะ่ะพระอาจารย์ท่านมีวิธีการสอนที่ไม่ได้เหมือนในโรงเรียนทั่วไป ท่านมีวิธีฝึกของท่านอีกอย่างหนึ่งไม่ได้เป็นเหมือนวัดทั่วไปที่เข้าไปแล้วตั้งนั่งสวดมนต์นั่งสมาธิอย่างเดียวอย่างนี้ค่ะท่านจะสอนให้การรู้จักบําเพ็ญประโยชน์รู้จักช่วยเหลือ,อผู้ที่ได้โอกาสกว่าอย่างนี้ค่ะท่านจะสอนด้านนี้แล้วก็ฝึกอาชีพให้เด็กๆได้สามารถที่จะนํากลับไปใช้ในที่บ้านของตนไปพัฒนานในหมู่บ้านของตนเองค่ะก็มีหลายองค์กรที่เข้ามาช่วยครับ ว่าบริจาคเงินให้พระอาจารย์ายนี้ครับแล้วจ้าก็บริหารให้พวกผมต่อเด็กที่นี่ถ,ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นเด็กกำพร้าและได้โอกาสแต่เขาไม่ได้มองตัวเขาเป็นเป็นคนอย่างนั้นเพราะว่าเขาเขาเป็นทั้งเด็กเก่งแลวก็เป็นทั้งเด็กดีควบคู่กันไปด้วยทำให้คุณภาพชีวิตที่เขาเขาใช้ชีวิตอยู่เนี่ยดีกว่าเด็กข้างนอกทำให้เขามองว่าเขานี่ดูดีกว่าคนอื่นแล้ว แม้แต่สังคมข้างนอกที่เข้ามาพบเข้ามาเห็นเขาก็มองว่าเด็กที่เนี่ยคือเด็กที่เป็นเด็กที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีโครงการที่ท่านทำเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะคะแล้วก็พัฒนาต่อยอดไปได้เยอะท่านเวลาท่านทำท่านจะไม่ได้ทำเล็กๆท่านจะทำให้ไม่ใช่แค่ฝึกตอนนี้แล้วก็จบท่านจะต้องทำให้ต่อยอดไปให้สามารถเป็นศูนย์เรียนรู้เด็กที่เรียนจบจากที่นี่ก,ก็จะนำไปสู่อีกโครงการหนึ่งของทางวัดก็คือโครงการบัณฑิตคืนถิ่น โครงการบัณฑิตขึ้นที่คือการส่งเด็กเรียนระดับอุดมศึกษาระดับปวชระดับปวสเด็กเหล่านี้หลายคนเมื่อเรียนจบแล้วก็จะกลับมาช่วยงานพระอาจารย์คือช่วยงานวัดดูแลน้องๆส่วนที่สองก็จะ,ะไปเป็นครูอยู่บนดอยเป็นผลต่างตอบแทนให้กับทางวัดที่ส่งเขาเรียนหนังสืออ,อย่างที่สามก็เมื่อเขาเรียนจบแล้วเขาก็ไปมีอาชีพ มีครอบครัวมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็ได้หันกลับมาช่วยเราดูแลรุ่นน้องต่อไปอีกด้วยขอบคุณนะครับที่ไป,ปรับุกกลมาครับที่มาดูแลอย่างดีครับขอบคุณครับถ้ามองเห็นพระอาจาร,รย์ในฐานะที่มนุษย์ที่ทําอย่างนี้ได้ผมก็ถือว่ามนุษย์คนนี้ได้รับแต่จกับพระพรพิเศษและต้องขอบคุณเขาที่เขานั้นได้ ได้ทําสิ่งเหล่านี้ได้เป็นสิ่งเหล่านี้ด้วยกัรมาต้องมารับอารมณ์ของคนที่ลําบากการต้องมารับความรู้สึกของคนที่ยากลําบากหรือคนที่หมดหนทางเนี่ยผมว่า <c oughs> ไม่ใช่ง่งายๆนะนี่เราก็เราต้องขอบคุณนะครับขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประทานคนนี้มาให้กับเราต้องขอบคุณพราะาจย์มากๆครับที่เลี้ยงดูพวกผมามาจนถึงทุกวันนี้ครับเพราะว่า ก็เลยจะช่วยเหลือคนอื่นต่อไปครับพระสงนักพัฒนาการสาธารณสงเคราะห์กับพื้นที่ต้นแบบการสร้างสังคมสุขภาวะ